มาแก้สมการกันดีกว่านะครับ จงหาค่า h นะครับผม อ่ะมาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกให้เราเอาสิบนี่นะครับ คูณเข้าไปในวงเล็บก่อนนะครับผม อันนี้ลบห้าก็เช่นกันครับ คูณเข้าไปในวงเล็บ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนใหม่ให้ดูนะครับ ก็จะได้ลบสิบเอ็ด อันนี้ สิบคูณด้วย h ก็เป็น สิบ h นั่นเองครับผม และสิบคูณด้วยสิบก็เป็นหนึ่งร้อยอันนี้บวกหนึ่งร้อยนะครับ เท่ากับ สี่ทีนี้ลบห้าคูณด้วย สอง h ก็เป็น ลบ สิบ h ลบห้าคูณด้วยสิบเอ็ด ก็เป็นลบห้าสิบห้า ทีนี้เราก็ย้ายข้างได้เลยครับผม ย้ายตัวแปรไปไว้ด้วยกันย้ายตัวเลขไปไว้ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวครูจะเขียนใหม่ให้ดูนะครับ นี่นะครับเราย้ายลบสิบ h ย้ายไปไว้ฝั่งนู้นนะครับ ส่วนตัวเลขลบสิบเอ็ดแล้วก็บวกหนึ่งร้อยเราก็จะ อันเนี้ยสองอันนี้นะครับ แล้วก็ย้ายไปไว้ฝั่งนู้นเช่นกัน เดี๋ยวครูจะเขียนใหม่ให้ดูนะครับเดี๋ยวดูอย่างนี้เดี๋ยวงงครับผม ข้างนี้ก็จะเหลือสิบเอ็ด เหลือแค่สิบเอ็ดนะครับแต่ว่าเราย้ายลบสิบเอ็ดตรงนี้ เนี่ยครับ ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะเป็น บวก สิบ h เท่ากับสี่ ลบห้าห้าครับผม ลบสิบเอ็ดอันนี้ ย้ายมาก็เป็นบวกสิบเอ็ด อันนี้บวกหนึ่งร้อยย้ายมาก็เป็นลบหนึ่งร้อย แบบนี้ครับ ทีนี้เราก็รวมกันได้เลยครับผม สิบ h บวก สิบ h ก็เป็น ยี่สิบ h ยี่สิบ h อันนี้เดี๋ยวครูทำให้ดูทีละอันแล้วกันนะครับ สี่ลบห้าสิบห้าก็ได้ลบห้าสิบเอ็ด ลบห้าสิบเอ็ดบวกกับสิบเอ็ดก็ได้สี่สิบนะครับลบสี่สิบนะครับผม ลบสี่สิบลบหนึ่งร้อยนี่ครับลบสี่สิบกับลบหนึ่งร้อยก็ได้ ลบหนึ่งร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ได้ลบหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ยี่สิบ h เท่ากับลบหนึ่งร้อยสี่สิบเราต้องการหาค่า h ตัวเดียว ยี่สิบคูณอยู่เราย้ายไปหารนะครับ ฝั่งนี้เหลือ h ตัวเดียวครับ เท่ากับลบหนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วนด้วยยี่สิบนั่นเองครับ อ่าทีนี้เราก็หารกันได้ครับอันไหนตัดได้ก็ตัดไปเลยครับผม ศูนย์ตัดศูนย์ สอง หนึ่งได้สอง สอง เจ็ด สิบสี่ h เท่ากับลบเจ็ดครับผม ข้อนี้ h เป็นลบเจ็ดนะครับโอเคนะครับ